สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับ
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ครับที่งาน FEED ได้ชวนพวกเรา Love Sick สองพันยี่สิบสี่ มาออกงานครับ แล้วก็เป็นงานแรกของพวกเราหลังจาก on อี พี หนึ่งไปด้วยครับผม
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเวทีใหญ่มากครับ แล้วก็ร้องสดด้วยครับ
คนเยอะมากเลยอะแบบ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่มาหากันครับผม
วันนี้โชว์เพลงอะไรกันไปคะ
เพลงสั่นครับ
อ่า
เพลงประกอบซีรีส์ของพวกเรา
เป็นยังไงบ้างคะได้ on stage เพลงนี้แล้ว
ครับผมก็ on stage เพลงสั่นตอนที่เราซ้อมกันมา แล้วก็มีการคุยกันกับผู้กำกับกับเอ่อกับพี่ชีวินเขาบอกว่าเวทีจริงก็ไม่ได้ใหญ่มาก ผมก็เลยแบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้เตรียมการมา แต่พอมาเจอจริงก็เวทีค่อนข้างใหญ่ครับ แต่ว่าผลงานที่เราได้โชว์ออกมาก็
โอเค
ถือว่าพอใจครับถือว่าทำได้มา
เป็นที่น่าพอใจ
แสดงว่าพร้อมขึ้นเวทีแล้วตอนนี้
ครับผม
พร้อมครับผม
พร้อมครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานไหนนะครับ
เฮ้ย
รับหมดครับผม
พร้อมขึ้นครับ
อ่ะฝากนะคะฝากงานนี้หน่อยให้แบบว่าเพราะว่างานนี้จนถึงเย็นเนาะเดี๋ยวเผื่อใครๆมาที่จะมีเดินด้วยเนาะ
อ่ะพี่กิตฝากงาน
ก็อยากให้ทุกคนนะฝากติดตามซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้เราก็
ฝากงานฝากงาน
ไม่แล้ว
ฝากงาน
อ๋อฝากงานนี้
ฝาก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  Love Sick ก่อน
ก็ฝากงาน Feed Y Award นะครับ ก็เป็นงานกิจกรรมที่รวมตัวเซเลบคนดังมาแสดงกันโชว์อะไร
ใช่ครับ ก็
ถึงเย็นเนาะเดี๋ยวมีแบบเดิน
เดี๋ยวมีเจอพรมแดง
ใช่
ก็จบไปแล้วสำหรับโชว์ของพวกเราแต่เดี๋ยวพวกเราจะมีเดินพรมแดงตอน ห้า โมงครับ แล้วก็จะมีศิลปินรุ่นพี่แล้วก็ดารารุ่นพี่นะครับ
ที่แบบ
อีกมากมายนะครับ
ให้ทุกคนติดตาม
ใช่ แล้วก็ตอนเย็นจะมีประกาศรางวัลด้วยครับผม
ให้มาลุ้นเนาะพวกเรามีเชียร์ใครหรือเปล่า
มีมีมีก็มีครับ
เชียร์ใครเชียร์ใคร
แต่เชียร์ตัวเองได้ไหม
เชียร์เชียร์ตัวเองได้ไหมครับ
เข้าชิงอะไรก่อน
ไม่
ยังยังไม่มีครับ
ชิงครับยังไม่เข้าชิง
แต่แต่ปีหน้าครับปีหน้ามาแน่ ฝากฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สาธุ
เอา อี พี หนึ่ง on ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เอ่อ feedback จาก อี พี หนึ่งก็ค่อนข้างดีครับเอ่อยอดวิวรวมใน YouTube ก็แตะหนึ่งล้านวิวเรียบร้อยแล้วครับผมก็ดีใจครับที่แฟนๆทุกคนชื่นชอบในซีรีส์ที่พวกเรานำมารีเมคใหม่
ก่อนที่ on ก่อนที่จะ on ออกมาเป็นไงบ้างลุ้นยังไงตื่นเต้นยังไงกันบ้างน้อง
ผมรี YouTube ดูทุกวันเลยพี่ <laughs> แบบรีตั้งแต่แบบคนอื่นกินข้าวเป็นอาหารใช่ไหมผมกินยอดวิวเป็นอาหารนะผมแบบรีอย่างเงี้ย
เพราะว่าก่อนก่อนหน้าที่จะ on เราก็มีงาน Love Sick Back to School ที่จะฉายในโรงหนังที่สยามภาวลัยครับก็ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ว่าพวกเราได้ดู อี พี หนึ่งร่วมกับคนดูที่ได้ซื้อบัตรเข้าไป ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเราก็แทบจะไม่เคยเห็นตัวเองแสดงเลยนะมีแค่ใน เอ็ม วี ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นการแสดงแบบจริงจังแค่เป็นแบบเป็นภาพเป็นเสิร์ฟเป็นภาพเฉย ว่าได้เห็นตัวเองใน อี พี หนึ่งได้เห็นเพื่อนๆทุกคนก็รู้สึกดีใจ
ก็ต้องยอมรับว่างาน อี พี หนึ่งของพวกเราที่สยามภาวลัยก็ผลตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลยครับ คนก็เต็มโรงเลย
อ่ะ อี พี หนึ่งได้ล้านวิวไปแล้ว มีอะไรจะแบบให้แฟนๆหรือเปล่า
อ๋อ
ก็
ก็
แฟนๆก็รอดู อี พี สองกันด้วยนะครับ
ฝาก เอาเป็นว่าฝาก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 ไว้แล้วกันนะครับ
ไปเรื่อยๆครับ
อุปิบปีนี้เรายังไม่ชิง ปีหน้าขอมาอีกรอบแต่มาในฐานะ นี่ได้ไหม เข้าชิงได้ไหม
เอ้
on
ย
on อี พี หนึ่งนี่คืออยากรอเข้าชิงแล้ว
เราก็ต้องคาดหวังไว้ก่อนครับ
ก็ อุบอุบอุบอิบปีหน้าฝากทุกคนด้วยนะครับ ถ้าถ้าสมมุติว่ามีวาสนาก็อยากเข้าชิงครับ
เราเพิ่งปล่อยเพลงด้วยเนอะรักษาใช่ป่ะเป็นยังไงบ้าง
เพลงรักษาครับ
นี่ครับนักร้องสามคน
ใช่ป่ะใครร้องบ้าง
พี่ลักกี้
อ่าเป็นไงบ้าง
โต้ผม
แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อวีเจ
วีเจไม่ได้มา
วีเจครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเพลง feedback ดี
ก็ค่อนข้างดีเลย
ก็
ผมว่าเพลงตอนนี้เพิ่งปล่อยไปก็อาจจะต้องรอผู้ติดตามมาอีกเรื่อยๆ เพราะว่าเหมือนอาจจะเป็นเพลงคนอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่แต่ถ้าแบบเริ่มดูซีรีส์ของเราอะไรพวกนี้
ครับ
เพราะมันเป็นเพลงเปิด
ครับ
หลายคนก็อาจจะเริ่มติดหูก็อนาคต feedback อาจจะดีขึ้นก็อยากให้ทุกคนอ่ะช่วยๆติดตามช่วยๆไปฟังกันหน่อยอะไรวันนี้ครับ
ครับ
ไม่
เพลง
แล้วแล้วเราแล้วเราเป็นยังไงบ้างพอแบบเพลงออกไป
เพลง อ๋อเพลงเพิ่งปล่อยอ่า Lyric Official ไปเมื่อวานครับผม
อ่า
ผมก็ลองไปดูแล้วครับ ดีครับ
ไอลองโชว์โชว์สักท่อนได้ไหม
ชอบครับ
ไหนลองโชว์ต้องต้นได้ไหม
โชว์สักท่อนได้ไหม
ชอบชอบ
อ่ะโต้โชว์หน่อยไหม
โตโต้
ไป
รักบวกไกลเท่ากับคิดถึง รักบวกเพื่อนเป็นไปไม่ได้ เพื่อนแอบรักมีค่าเท่าไร มีนัยสำคัญหรือเปล่า
นี่
อ่า
กี่วิวดีกี่กี่ล้านกี่ล้านวิว
โอ
สักสองล้านวิวได้ครับ
้
นี่เอ้ย
ไม่
น่ารักน่ารัก
เหมือนมักน้อยสิบล้านนะ
ละละละ
แล้วสักสิบล้าน
สิบล้านแต่ไหม
ละละ
ก็ดีครับ
ก็ดีครับถ้าได้ขึ้นสิบล้านก็ดีครับสำหรับรักษา
ล้านแรกยัง
ไม่ไม่คาดหวังเป็นยอดวิว แต่ว่าเห็นว่างานนี้เขามีนี่ด้วยนี่ เข้าชิงอะไรนะ
อ่า
เพลงประกอบซีรีส์ยอดเยี่ยม
ครับก็ปีหน้าก็อาจจะเจอกันได้
ก็ปีหน้าก็ไม่แน่อีกครับ
เอาทุกเพลงเลย เอาทุกอย่างเลยปีหน้า
ครับผมรับหมด
Love Sick
ก็เดี๋ยวรอดูรอดู
ครับผม
อ่ะฝากเนี่ยฝากให้แฟนๆดูเนาะ อี พี ต่อไป
ก็วันอาทิตย์นี้นะครับ จะมี อี พี สอง on แล้วนะครับ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท นะครับ
กด
กด สามสิบ
สิบนะครับ
แล้วก็
ตอนห้าทุ่มครับผมแล้วก็
ดูตอน
รับชมย้อนหลัง
ได้ที่ YouTube ช่องเทียไฟวันนะครับ
แล้วก็เวอร์ชัน uncut ที่เดียวที่ไหน
ที่ไอซีนะครับ
ไอซี
แล้วก็ยังมี Special Content ที่ ไอ ชี อี ด้วยนะครับ
อ่ะ spoil อี
ครับผม
พี สองหน่อยวันอาทิตย์นี้แล้วมีอะไรบ้าง
เอ่อถ้าถ้า
อี พี สอง
spoil อี พี สองนะครับ ถ้าเกิดดู อี พี หนึ่งจบแล้วเนี่ย มันจะมี อี พี สองชื่อว่า อี พี ว่าเอม มันก็จะมีฉากที่ เฮ้ย ไอโอม สนิทกันอะมันใกล้กันได้แค่ไหนวะ
เฮ้ย
อันนี้โน่ปะ
อ่ะ
สนิทกันอะ
อันนี้อันนี้มันอยู่มันอยู่ในช่วงท้ายของ อี พี หนึ่งครับ
ยังไงนะแล้วเอมจะเจออะไรบ้าง
สำหรับเอมจะเจออะไรบ้าง พวกผมก็
รอติดตามใน อี พี สองครับผม
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
พอแล้วก็
จะมาเดินสยามกันอีกกี่รอบ
หมายถึงมาเดินงานนะครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าใน สองจะไปเดินสยามกันหรือเปล่า
ไปสยามกับพี่ปะ
มีแน่นอน
หรือเปล่า
อืม
ไปสยามกับพี่ปะ
อืม
อันอันนี้คือ spoil หรือเปล่าหรือว่า
ไม่มี ชวนเฉย
เฮ้ย
เฮ้ย
สยามต้องจับมือกันเดินหรือเปล่า
อุ้ยอันนั้นจะ special episode ครับ
อ๋อ special episode
แล้วเราจับมือไหมถ้าไปสยามอะ
กันเดินหรือเปล่าสยาม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ต้องความหลังไม่มอง
รอดูแล้วนะครับ รอดีรอดูรอดู
อ่ะโอเค
ขอบคุณนะครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับ